คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอส ร่มเกล้านะครับ
สวัสดีครับผมมัวแวร์พระนครครับ
วันนี้เราจะมาดูกันเรื่อง ดวดสถานฟ้า หรือเรียกอย่างว่าดวดการละเล่นข้างในนะครับ ที่ว่าแกเบื่อ แกเซ็ง
ใช่
แก เคนักโทษที่นักโทษทำขึ้นมาเอง เริ่มจากกระดานก่อน กระดานดวดนี่ก็คือ นี่ ดูแต่ตาวาจาอย่าเป็นเซียน อันนี้คือดวดกระดานเล็กนะครับ ทำมาจากลังมาม่าข้างในอ่ะ พวกลังมาม่าพวก ลังของข้างในนะ
ใช่
เราก็เก็บมาวาดเป็นกระดานดวดนะครับ มีดวดแล้วก็สกายหน้าตาดวดจะเป็นอย่างนี้นะครับ กระดานดวดจะเป็นอย่างนี้ การเล่นข้างในเดี๋ยวจะเอาการเล่นข้างในมาให้ดูเรื่อยๆนะครับสกายกันนึงดูดวดก่อนดวดจะเห็นช่องนี้สีน้ำเงินอันนี้สีแดงใช่ไหมอันนี้คือบ้านนะครับบ้านใครบ้านมัน บ้านใครบ้านมันก็บ้านสีแดงเนี่ยก็คือทางนี้วิ่งไปทางนี้นะครับเนี่ยตามลูกศรเลยนะ
วนมา
ตามลูกศรนะครับวิ่งมา นี่เลยนะครับวิ่งมาเพื่อจะมาเข้าบ้านตัวเอง ใครเข้าบ้านตัวเองก่อนนะครับ ก็ชนะอย่างสีน้ำเงินก็ ต้องมานี่นะครับแล้วก็ตามลูกศรมาเลย แล้วต้องวิ่งวนนะครับวิ่งวนมาแล้วก็ฟึบมาแล้วก็ค่อยเข้ามาเข้าบ้านตัวเองนะครับ ก็ ต่างคนต่างวิ่งรอบอ่ะเรามาเข้าบ้านตัวเองใครเข้าได้หมดก่อน2ตัว ผมสีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงินสีนี้พี่แวร์สีแดงนะครับก็2คนคนละ2ตัว แต่ระหว่างทางที่ไปเนี่ยเราก็จะทอยดวดเนี่ยพี่แวร์ ทอยดวดทอยนับเลขนะครับ ก็คือจะใช้เม็ดมะขามจากโรงครัวเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับมาดูกล้องมาดูใกล้ เราจะทำเป็นจุดอยู่นะครับ จุด
สองแต้ม
2แต้มแล้วถ้าดำๆอย่างเงี้ย นี่คือ2แต้มนะทอยมา2แต้มเราจะทำอย่างนี้ไว้นะครับเป็นรูไว้อย่างนี้หมดเลย เจาะรูแล้วก็เอาลิควิดแต้มไว้นะครับ นี่คือแต้ม การที่เราจะเกิดเนี่ยตอนนี้คือยังไม่ได้เกิด เรายังไม่ได้เกิดนะครับก็
มีห้ากระโดด
มี5ต้องทอยได้5นะครับ
ถึง
5แต้มถึงได้เกิด
ได้เกิดสองตัว
5แต้มนี่เกิด2 ตัวแต่ถ้าดวดเดียวอ่ะ
สองตัว คือได้เกิดตัวหนึ่ง
ดวดนี่คืออย่างนี้นะครับเนี่ยนี่คือดว
ครับนี่คือโดด
ดนะครับเนี่ย
คือได้เกิดตัวหนึ่ง
1ดวดนะครับเขาเรียก1ดวด ก็เกิดตัวเดียวแต่ถ้าเป็น5ดวดอย่างนี้นะครับ5ดวดอย่างนี้
ใช่
หงายหมด5ดวดนะครับ นี่คือ5ดวดเกิด2ตัว อย่างนี้เขาเรียก5ดวดเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
คว่ำหมดก็5ดวดเหมือนกัน ถ้า5ดวดก็เดิน5ทีนะครับ แต่ถ้าดวดหนึ่งถ้าเราทอยได้ดวดหนึ่งนะครับเราว่าเราทอยได้ดวดหนึ่ง
ถอยได้ต่อ
แล้วทอยได้ต่ออีกเบิ้ล
ใช่
ทอยได้อีกรอบหนึ่ง ระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย ถ้าเราทอยไป ดวดนี่คืออย่างเงี้ยอย่างพี่แวร์อยู่ตรงเนี้ยดวดนี่คือแต้มหนึ่งเนี่ยเราตีพี่แวร์ต้องกลับมาเริ่มใหม่ที่บ้าน
หรือว่าตาย
ตายก็ต้องกลับมาเริ่มที่บ้านใหม่ แต่ถ้าเราทอยได้5ดวดเขาอยู่ไกลๆเงี้ยเราวิ่งปืนยาวอ่ะ ทอยได้5ดวดแต่ว่า1 2 3 4 5แล้วก็ดวดอีกดวด1 2ตีแล้วกลับไปเริ่มใหม่
ตี
นี่คือเพลงดวดสถานฟ้า
ใช่
เล่นกันทั้งวันมือไม้ดำปี
ตี100เอ้ย
ตีละ100
เกม 100
เกม100 ตี
ตี 200
ตีครั้งละ200
แต่ส่วนมากเขาได้ไล่ตีมากกว่า
แล้วเราก็จะมาจดกันว่านี่คือกระดาษแผ่นนี้ก็สำคัญ
ใช่
ตีหนึ่งครั้งก็จะเขียนชื่อไว้พอสกอร์ใครตีได้เท่าไหร่ก็จะขีดไว้
ใช่
พอเล่นกันจนแบบว่าเลิกอ่ะก็ค่อยมานั่งหลบบวกลบคูณหารว่า
ใครได้กี่ตี
ใครได้ใครตีใครได้กี่ตีได้กี่เกิด
ได้กี่เกม
ได้กี่เกม มาเรามาลองเล่นกันดูได้เลย นะครับ ผมทอยก่อนนะดูนะครับ จริงๆอ่ะเอาโยนใส่กับไอ้กำแพงก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราเตรียมมาให้ดูง่ายๆไปก่อนเลย3อันนี้ยังไม่ได้เกิดนะครับ เท่าไหร่ 3อันนี้คือยังไม่มีใครได้เกิดนะครับ3ตาย3วะยังไม่มีใครได้เกิดได้เกิดคือดวด
สาม สอง
2 2ก็ยังไม่ได้เกิดนะครับมีดวดกับ5ดวดนะ ดวด1กับ5ดวดอ้าว
ดวดเอ้ยสอง
อ๋อ 2 2นี่โยนกันไปเรื่อยๆมันนะครับอันเนี้ยคือมันมาก2นะครับ อ่ะดวดเกิด1ตัว
ดวด ไม่เกิดนะครับหนึ่งตัว
1ตัวแล้วก็เกิดแล้วนะครับดวดมาแล้ว1
จะเกิดก่อนเสียเปรียบนะ
เกิดก่อนก็เสียเปรียบต้องวิ่งไวๆดวด2 1 2ตัวนี้ยังไม่เกิดนะครับตัวนี้ก็ต้องรอดวดรอ5เหมือนกัน เกิดแล้วตัวหนึ่งวิ่งก่อน แต่ถ้าผมเกิดถ้าพี่แบงไม่เกิดถ้าผมวิ่งจบเกมก็คือชนะน็อกเลย
สองต่อ
2ต่อ3 1 2 3เข้าบ้านอันนี้คือเข้าบ้านนะครับอันนี้คือเป็นบ้านนะตีไม่ได้นะครับในนี้อยู่ในบ้านตีไม่ได้2ถ้าอยู่ในมุมอ่ะ4มุมอย่างเงี้ยที่ขีดไว้อย่างงี้นะครับคือบ้านตีไม่ได้
ตีไม่ได้
แต่ถ้ามาอยู่ด้วยกันได้ ตกมานับอยู่ด้วยกันได้แต่ตีกันไม่ได้ นี่อะไรวะ
สอง
2 1 2เนี่ยจะผ่านหน้าบ้านพี่แวร์นะครับ
มาแล้วต้องเกิดแล้ว
จะผ่านหน้าบ้านละ2โหถ้าเหลือตัวเดียวตายเลยนะ อะไรอ่ะ
สาม
3 1 2 3นี่ผมจะผ่านหน้าบ้านนะครับผมมานี่ผมเข้าบ้านละ
เกิดเด้ เกิดสองแหม
2 ไม่เกิดนะไม่เกิดเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมนี่
สี่
4นะครับ 1 2 3 4โอ้โห
ไปเลย
ผมต้องเกิดผมต้องการเกิดอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะถ้าผมเล่นเพราะตัวนี้เข้าบ้านเหลือตัวเดียวอ่ะผมโดนลุมตีตายเลย นี่ถ้าเกิดนะดวด1 2 3 4 5ตีไม่ได้ต้อง5ดวดถึงตีผมได้นะอันนี้ตีผมไม่ได้ผมจะวิ่งเข้าบ้านนะครับจะสุกแล้วตัวหนึ่งเขาเรียกสุกนะครับ4 โอ้โห1 2 3 4โอ้โห
สี่ ไป เยอะ ไปเยอะ
ตาย
สอง
2ยังไม่เกิดนะครับยังไม่เกิดนะครับปึ๊บเลิก
สอง
2โหจะเข้าบ้านแล้วครับจะสุกแล้วตัวหนึ่ง
มาแล้วครับ
5ได้ดวดดวดดวด
ด่วนครับมาแล้วครับ
ดวดเกิดแล้วตัวหนึ่ง ดวดอะไร ดวด 2เอามา
สอง มาครับ
แดงมาแล้วครับ1ตัว ปึ๊บ4 1 2 3 4โหเข้าบ้านตกโจด้วย
โอเค
อันนี้ผมตกนี่ผมต้องได้ดวดกันเดียวนะครับ1ถึงเข้าได้ถ้าไม่ได้ดวดผมเข้าบ้านไม่ได้นะครับ
หนึ่งสองสาม
คือผมเดินไม่ได้ผมต้องได้ดวดอย่างเดียวถึงเข้าบ้านนะครับ ดวด2เดินไม่ได้
มงไว้ก่อน
อะไรอะดวด
ดวด ครับ
อีกแล้ว
ได้เล่นนี้ได้เล่น
ดวดเกิดอ่ะเกิดให้เกิดให้ ดวด5เข้าไปอีกโอ้โห
ได้เล่น
ดวด5เข้าไปอีก ดวด5 2
ดวดเกิด
ดวดเกิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ดักตีดักตี
สอง
ดักตีผมหน้าบ้านเลยครับเดินตัวนี้เลยครับเดินตัวนี้ ดักตีผมหน้าบ้านเลยนะครับอ้าวอะไรอ่ะ
สาม
3
มงไว้ก่อน
4โอ้ยาวยาวมายาวยาว ปึ๊บ เอ้าเอ้าดวด
ดวดเกิดดิ
ดวดเกิดนะครับดวดเกิดนี่มันรอดักตีเราอยู่
เกิดไป อันนี้เกิด
อันนี้เกิดนะครับ
มา
ปั๊บ เท่าไหร่
สามมาออกมา
3 อ้าวโอ้โหพอดีคำเลย นี่ถ้าดวดผมตายเลยนะครับเนี่ยอย่าดวดนะ
ดวดครับดวดครับดวดครับ
ดวดโอ้โห ดวดตี
หนึ่งขีดครับหนึ่งขีด
โดนแล้วนะครับ1ขีด อันนี้ก็ ตีนะ ตีผม1ละนี่ผมเสียแล้วนะครับเนี่ย3ไปวิ่ง
หนึ่งสองสาม
เอามา
หนึ่งสองสามปล่อยเลย
ถ้าผมเกิดดวด3นี่ตายเลยเนี่ยดวดมาก่อนเลยอันแรก
สองครับ
2
หนึ่งสอง อ่ะสอง
สอง
หนึ่งสอง
โอ้โหโดนตีแล้วตัวหนึ่งเอาดวดเกิด
โดดโดดแก
ดวดเกิด
มา มาออกมาเลยรออยู่
ดวดอะไร ดวดสาม
มาเอามา
วิ่งเข้าหนึ่ง
ดูหลังมา
สาม
หนึ่งสองสาม
ดักทั้งดักหน้าดักหลังเลยเว้ย นี่คือดักหลังผมอันนี้ดักหน้าผมนะ ดูที่ผมจะรอดเปล่า สองมาอ้าวสองเข้าบ้านด้วยตีไม่ได้นะครับ สาม อ้าวระยะเผาขนนี่มา
มาเลยเนี่ยไล่เลย
วิ่งยาวๆถ้าไม่เกิดอ่ะ
สอง
โอ้โหตายแน่สองกระบอกเลยกู
เอาออกมาออกมาออกมา
5 2มีเปล่า ดวด
โดดโดดไม่เป็นไร
โอ้โห ดวดอะไรก็โดนนี่วะเนี่ย
หนึ่งสอง
ดวดอะไรก็โดนว่ะ
โดดหนึ่งสองสาม สามไหม
3 2โดนหมดอ้าวดวดสองดวดเดี๋ยวโอ้โหนี่ไงอะไรก็ตายละสองดวดห้า
สองโดดตีแล้ว
อะไรอ่ะห้า สองดวดห้าข้ามว่ะหนึ่งสองสาม
นี่ไงสองเนี่ยสองโดดตีนี่
อ๋อสองดวดสองดวดสองดวด สองดวดห้าเฮ้ย สามสอง
สองตี หนึ่งสองสามสี่ห้า สอง
สองดวดโอ้โห
ตีเลยครับ หนึ่งขีดก่อนหนึ่งขีด
ตี ตีสองตัวละโดนละเรา เพลงดวดสถานฟ้าโดนแล้วอะไรอ่ะ สาม
สาม
โดนแล้วเกิดมาใช่เวรเกิดมาใช่กรรม อะไรอ่ะ สามอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ดวดห้าไปเลย
สอง
สอง โดนแล้วครับผม เอาไปเล่นกันได้นะครับ
เพลินเพลิน
เพลิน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  ห้าไปเลยเอาห้า เงียบกริบแล้วมั้ง กระดานนี้ผมแพ้นะครับกระดานนี้น่าจะโดนเยอะ
ห้าสาม
5 3
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม
รอสุกแล้วสองตัว
จับเปล่า
จับอะไรเราดูดิป้นเลย
เอาดิ
รอป้นอยู่ กิ๊บ
สองสุกแล้ว
สอง สุกหนึ่งตัว สามโอ้โห โดนแล้วล่ะ สองสามอ่ะสามตก
หนึ่งสองสามไม่เป็นไร
<laughs> ตกโจ โดนแล้วอ่ะ ดู จบเกม ผมแพ้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสียถ้าเล่น ตี เท่าไหร่
ตี400
ตี400
เกม100 500
โอ้ดอกนี้โดน500เลย โอเค อันนี้คือ100ก็คือว่าแต้มเป็นแต้มนะครับ โอเคครับนี่คือดวดเพลงดวดสถานฟ้านะครับ ก็จะมีเนี่ยอยู่บ้านแดงกับบ้านน้ำเงินนะครับก็ผมก็เดินไปทางนี้ ก็เล่นมาตามแล้วน้องๆก็ น่าจะเล่นเป็นนะครับก็เขียนตามนี้เลยนะ
เหมือนกระดานงู
เหมือนกระดานงู
แต่ของเรามีบ้าน
ของเรามีบ้านสี่หลัง
ใช่
ไว้ให้พักนะครับ ก็นี่คือเพลงดวดสถานฟ้า
จิโก้ชอบมากเลยนะข้างในอ่ะ
ดวดแล้วก็มี
สกา สกาผมเล่นไม่ค่อยเป็น สกามันโกงกันได้ปึ๊บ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 
ข้างในเล่นทีหลายแต้มเป็นพัน 2,000แต้ม
ใช่
ถ้าจะใครจะไปเปลี่ยนเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่เล่นการพนันนะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ผมก็โดน500แต้ม เบาเลยจัดลองนะ <laughs> ก็แล้วเกิดจิโก้ชอบมาก
ใช่เพลิน
คือกีฬานักเลง โอเคครับ EP นี้ก็ดวดนะครับเดี๋ยวต่อไปสกาเดี๋ยวเล่นสกาให้ดูนะครับ ว่าข้างในเขาเล่นกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเนี่ย บนห้องก็เล่นได้กันเนี่ยเล่นกันทั้งวันทั้งคืน
ๆใช่
โอเคครับ EP นี้ก็ฝากติดตามช่อง
วอลแวร์พระนครด้วยครับ
เปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากเสื้อ กับหมูกางเกงทาดาด้วยนะครับแล้วก็บะหมี่ถ้วยร้อนทาดานะครับแล้วก็แก้วนะครับแก้วทาดานะครับ แก้วเอส ร่มเกล้านะครับสั่งได้ในเพจเอส ร่มเกล้าเท่านั้นนะครับ EP นี้ผมและวอลแวร์พระนคร ลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันดีว่ะต่อไหม อีกสักหน่อยไหมเรา